เพราะว่าอย่างที่ผมว่าน่ะเชิญชวนให้เปิ่นป้าเมียป้าลูกอย่างมาตัว มันก็จะมีเรือคายัก ถูกก็เล่นได้พายเรือเล่นได้ตัวมีรถถีบตัว เนี่ยก็จะเป็นรายได้เข้ากลุ่มวิสาหกิจนี่ กับกับเข้ากับป๋า เอาเมนูต้องทำมาตรฐานเลยเขาเนี่ย กุ้งเต้นมีอย่างพ้องต้อง แชร์ตอนท่องเที่ยวนี่เลย อันนี้นี่คือไผ่มาช่วยดีหัวหน้าแอม เนาะ ปอโสจดไว้นะเดี๋ยวเขาจะได้มอบภารกิจกัน คือตอนนี้อำเภอกับเทศบาลจะมาช่วยกับส่วนราชการจะมาช่วยก่อน อันมันมันมันตั้งเก้าบ่ได้เนาะถ้าหลวงมาช่วยนี่เนาะแม่เนาะเออมันต้องตั้งเก้าก่อน หลังจากนั้น ป๊อปเดี๋ยวมันเกิดแล้วมันจะทำเองอ่ะมีอย่างเสนอแห่งสถานที่ท่านนายกต้องมีอย่างเพิ่มก่อนในบริบทนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเขาจะอู้เรื่องปุ่น ก็บ่น่าจะมีอย่างแล้วเนาะ เออน่าจะครบถ้วนละเออแต่สำคัญคือกลุ่มต้องมาประชุมแบ่งงานกัน ปัจจัยซ้ายก็ปอหลวงขวาก็ไม่หลวง ตายนะปอหลวงก็ไม่หลวงนี่กูเลี้ยวแล้วปะเฮ้ย
ผมไปกู้ป่าครับนะครับตอนนี้
กูไม่รู้ ใครหู้ป่า
พันธุ์ป่าที่มีอยู่ในตอนนี้ใช่ครับ
เอออ่ะอ่ะโอเคประมงอู้อ่ะปอหลวงอู้อ่ะ
ถ้าอย่าง
เชิญครับ
พันธุ์ป่าเนี่ยครับก็คือมีปลาชะโดนะครับเนาะปลาข้าวอย่างนี้ครับ
แล้วปลากินพืชแล้วครับ
ปลากินพืชนี่ก็มี ครับสำหรับปลากินพืชนะครับก็มีปลาปลานิลนะครับปลาตะเพียนครับแล้วก็ปลาปลาในนี่มีอยู่นะครับ ปลายีสกนะครับมีอยู่ปลาปลาหางแดงนะครับ หางแดงปลากระสูบปลาอย่างนะครับมีอยู่ครับ มีประเภทนี้นะครับปลากินพืชและปลากินเนี่ยมีปลาข้าวนะครับปลาข้าวแล้วปลาสะโด ปลาข้าวนี่มีตัว สิบกว่าโลก็มีนะครับ ตัว นักที่สุดนะครับคือปลาปลาข้าวนะครับ
ถ้าประเภทปลาอย่างที่เยอะที่สุดที่ว่าตอนนี้เข้ามาในนี้ปลาอย่างชนิดไหนเยอะ
ถ้าในนี่ก็คือสะโดครับ
โด
วันนี้ก็ได้ชะโดเนาะกำจัดตัวเลย
คือคือคือเวลา คนที่มันมามันมีหลายกลุ่มเลยนะ มันมีหลายประเภทครับบางคนมันจะมาเอาปลาชะโดมันมีประเภทของเปิดเนาะบางคนมันจะมาเมาปลานิ้นไปของเปิดนะครับประมาณนั้นครับนะ
เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวมาคุยกันว่ามีประเภทปลาอย่างพ้องที่เขาจะไปทำพันธุ์นะครับ แล้วก็ทุกอย่างต้องรวมประมงด้วยนะเพราะคนถือระเบียบกฎหมายตัวนี้อยู่ ถ้าเขาไปเนี่ยโดยมีประมงกับเขตห้ามล่าเดี๋ยวต้องเอาเขตห้ามล่ามาตัว นะครับซึ่งหัวหน้า ไอ้บ่มีปัญหาอยู่แล้วในหลักการมีอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นการร่วมอนุรักษ์เนาะผู้ช่วยเนาะ เออเพราะฉะนั้น เดี๋ยวเขาจะวางแผนกันต่อก็คือป่าอย่างพ้อง แล้วก็ลองดู เขาก็เริ่มวันที่หกที่นี่ก่อนแล้วก็กำหนดไว้แปดวันแต่ดูแล้วถ้ามัน วันอื่นๆบ่มีแล้วบ่มีไผแล้วก็ก็ว่ากันก็ได้ แต่สำคัญที่สุดคือ ครั้งแรกนี่มันจะยากนะไอ้ยังกระจ้างเนี่ยมันยากครั้งแรก ถ้าครั้งแรกดี ครั้งต่อไปมันจะดีแต่ว่ากลุ่มก็ต้องมาประชุมกันละลงรายละเอียดมากกว่านี้มานั่งอู้นั่งจ๋ากัน ถูกป่ะครับขายแล้วจะอีจะอีใครจะเป็นคนเก็บเงิน เงินได้แล้วจะเอาจะได้อะไรยังไง จะต้องบอกพิษกัน ถูกป่ะครับ ขายแล้วขายน้ำขายอาหารกลุ่มเปิดมีระเบียบของเปิดอยู่แล้วแต่มันคือขยะ เออน้ำบ่มีนี่ใครจะเติม ถูกป่ะครับเอาที่ไหนมา เอออันนี้ก็ต้องเป็นการจัดการต่อไป อันนี้ก็ฝาก ทีมงานเทศบาลเจริญราษฎร์ครับกลุ่มวิสาหกิจกับปกกำนันปหลวงบ้านเนาะช่วยกันเพราะเขาทำกลุ่มแล้วทำทำท่องเที่ยว ตัวทั้งตำบลตัวบ่ใจว่ากาบ้านสันสลีบ่ใจแต่เน้นนักหัวใจที่คนจะทำก็คือบ้านสันสลีเพราะบ้านเป็นอยู่นี่ ถูกครับปกกำนันปหลวงนี่ขนาดนี้ ป่าเมียงบนดอยเปิ่นยังลงมาช่วยกันเลยเนาะเออเพราะเป็นกลุ่มวิสาหกิจหมดนะครับ อ่ะอันนี้เรื่องเรื่องนี้ก็คงจะชัดเจนละแล้วก็เดี๋ยววางแผนกันต่อเลยหลังจากวันนี้วันนี้เรามาทราบแนวทางแต่รายละเอียดป่อคุณป่อคุณแม่ที่มานั่งอีกก็ต้องมานั่งอู้กันรายละเอียดกำหนดจะได้โซนจะได้ถึงสถานที่ถึงการจัดการทั้งหมดนะครับอ่ะกลับไปต่อตีปุ้นหมู่บ้านควาย เดี๋ยวผมมีหลายคนร้องเรียนร้องขอมาเหมือนกันว่าขี้ควายเต็มถนนเลยตอนนี้จะแย่จะได้ นะครับก็เดี๋ยวเปิ้นมีการจัดการอยู่ก็ฝากกลุ่มควายไว้ก่อนว่า อ่าอันไหนที่มันจะทำให้เปิ้นกระหันพยายามจะเที่ยวอยู่นะถึงวันนี้นะแต่เดี๋ยวถ้าเราได้ถนนใหม่เปิ้นจะทำถนนใหม่แล้วจะต้องมาสร้างธรรมนูญ ว่าถ้าคุณจะเลี้ยงในนี้ก็ต้องเลี้ยงในนี้ ถ้าจะเลี้ยงนอกก็เลี้ยงนอก บ่เจเอาไปเอามาแล้วก็มาสร้างความเดือดร้อนเนาะอันเดียวเขามาว่ากันเป็นกลุ่มไปถ้ามาเอาแกงโฮกวันนี้เข้าแรงพุ่นน่ะแม่
นายอำเภอหันก็ลงมาฟังทางนี้ที่เขาเตะแล้วอะ
อืม
เตะแล้วเขายังมาบ่เตะเตะเตะ
เอออ่ะ อันตอนนี้ เอาอีแม่ว่าเลยคุณแม่อ่ะขอสมาเด้อเพราะบ้านผมอูจีเนาะขออภัยเนาะ เดี๋ยวกลุ่มควายไป เตะให้หมดอย่างคุณแม่ว่า ไปจัดการให้เรียบร้อย บ่เจ็บมาเพื่อจี เออได้ก็ได้เนาะเออแล้วหันขึ้นไม่หันแปลงอย่างหันคุดหลุมไม่หัน อ๋อน้ำปู หลักการตีเฮาอู้กันก็คือตีผู้ช่วยโอ๊ตก็วันก่อน คือตีทาง อ่าท่านนายกอัคราแล้วก็จังหวัดเปิ่นอยากให้ส่งเสริมคือน้ำปูเนี่ยมันเป็นจุดขายของอำเภอแม่ใจเฮาละตอนนี้เพราะนั้นกลุ่มน้ำปูเลี้ยงให้งามสร้างภูมิทัศน์ผมหันตะกี้เพียวตั้งข้างนี่หมอขนาด เนาะช่วยกันเพียวจีเอียถูกต้องแล้ว มาใจว่ามันล้อกับเทศบาล ล้อกับส่วนราชการมันบัดใจ นะครับ เราต้องพัฒนาเนี้ยอย่างฮื้อเปิ้นหันว่าเออถ้าบ่มีเปิ้นเขาบ่มีงามมีแต่เพราะมันเป็นของหน้ามู ถูกป่ะครับอย่างตะกี้ที่เปิ้นถามน่ะเป็นของหน้ามูแต่ว่าเขานี่เขามาจัดการมาดูแลเปิ้นก็เออเปิ้นเนี่ยแต่ฮอถ้าบ่มีเปิ้นเพี้ยวพัดมันก็เป็นปลา ถูกป่ะครับเปิ้นก็จะเข้าใจเขาขึ้นว่าอ๋อ ก็ต้องยังตีคุณแม่ว่าก็แบ่งเปิ้นกินกันใจกันพ้องเนาะแม่เนาะ
ก็อย่างคนเนี้ยน้ำปูเนี่ย
ครับ
มันมีรายได้ทั่วอำเภอเลยนะ
อืม
ตำบลปอแฝกออกจากตำบล
เอาไหมให้แม่อู้เออคุณแม่อู้กำลังเปิ้งใจได้ล่ำน่ะ
มีรายได้การใส่ๆเนาะขออู้โอ้
อืม เออ
จะได้ มีรายได้การใส่ๆบ่ได้บ่จะได้กับคนเนี้ยน้ำปูนะ
มันจะได้ ครับ
ได้ทั่วหน้าเลย
อืม
สู่ครอบครัวเรียน
อ่ะตอบให้ G-Folk ได้ยินเข้าหูหน่อยฮะหูบ่เข้าก็เอาไม่อย่างก็พันหูจีโฟกหน่อย
เปิดถึงโหบอกกำนันนี่จำโหนี่
มันจะได้หู
อันเลี้ยงรายได้ของหมู่บ้านนะ
อืม
ลูกบ้านนะของลูกบ้านนี่เด้อ คนได้ใช้ใช้น่ะเพราะมันมีฐานขายลูกหมูนี่รับซื้อลูก
ครับครับครับ
หมูนี่ก็ได้เล็กๆน้อยๆขยะ
สรุปแล้วคุณแม่บอกว่า น้ำปูบ่ได้ประโยชน์กับคนนี่มันได้หมด เออถ้าหนองเล็งทรายมีการอนุรักษ์มีต้นน้ำตีกประมงอุตเกียมันก็จะกระจายได้หมด ห้าพัน กว่าไร่เนี่ยหาได้หานอกแต่มันต้องมีกติการ่วมกัน ถ้าไม่มีกติการ่วมกัน ตายเนาะเนาะคุณพ่อคุณแม่ตั้งหลังเนาะ ผมจะเป็นยามเฝ้าฮื้อ ถูกเหรอแต่ยามเฝ้านี่ก็ต้องแบ่งกันกินกันใจพองใจก็
กำแรกชื่อปู่จัดแปลงครับ
ครับ
เขาเขากดลงครับ
โอ้ก็มาเสีย
เออ
เอาแล้ว ลูกสาวไม่เสียมาเสีย
เออ
เสียแปดพันก็ได้
โอ้นี่แหละ เนี่ยผมถึงว่าดีนะที่ G-Folk ถามคือเขาจะได้สะท้อนพ้อง บางครั้งคนสงสัยก็สงสัยทุกก็ มาอู้กันจะอี้มันถึงจะถูกต้องจะได้หู้พ้อง
เสียหมอบอก
เออโอเคเลยฮะจีเข้าใจ เอ่อนั่งตั้งนอกพุ่นเอาตัวเนาะ เออเออเพราะฉะนั้นอ่ะอย่างคุณแม่เพิ่นว่า เอามูเนี่ยออกคือหมดเลยเขียคืองาม ถึงสองเนี่ยก่อนตีเขาจะเปิดเปิดมาเนี่ย เที่ยวมูนี่อิเล็กทริกอันใดบอกเป็นระเบียบจัด แต่ฮือคงความวิถีไว้แต่ฮือมันดูหน้าอยู่หน้ามองน้ำปูคุณแม่ ขจใจแปลง มีเวลาแหมถึงต้นเดือนนี่นะ จะมีกี่เจ้าแปลงเหียแปลงฮือมันดีแล้วก็พอเจว่า บ่เลี้ยงกันแปลงไปเลยไปเลยบ่เอานะคุณนี่กำนี่กำบ่เอาฮือเลี้ยงกันฮือมันถูกต้องฝากพ่อหลวงดูตัวฝากเทศบาลดูตัวฝากผู้ช่วยอดอุตส่าห์ไปขอมาแล้ว เลี้ยงให้มันงามไปจากปุ่นแจงอันนี้แจงแล้วระบบน้ำเสียนี่
ครบแล้ว
เออต้องทำนะมาได้นะ
เสียคนวัน
เออทำมือดีฮือเปิ้นมาแล้วสะอาดแล้วทำเสร็จป๊บตอนโปรโมทเนี่ยทางท้องถิ่นอำเภอกับเดียกับ G-Folk เขามาประชาสัมพันธ์กัน เนาะเออน้ำเข้ามาแล้วเจอน้ำปูหนึ่งสองสามแม่ก็ใส่ชุดน้ำปูเลย น้ำปูหู้จะได้ก็ชุดมัน ก็เขาเอามินทาหน้าไว้คือมันดำ เนี่ยน้ำปูมันเป็นจะนี่เอกะ
แม่ก็จะยกป้ายน้ำปูหมู่บ้านน้ำปูสันสลีลงมาไว้เฟซบ้าน
เอ อเอาอันเลยเอาติดจากอันเลย
หมู่บ้านน้ำปูเลย
เนาะ
เดี๋ยว
แต่ว่าต้องถามหมู่เปิ่นบางทีเปิ่นไปไหนมายัง G-Folk นักข่าวในเปิ่นกหันอันดีอันงามก็มาฮื้อแนะนำแปลงแต่ต้องจัดระเบียบตัว นะครับแล้วตั้งหน้าตะกี้ผมหันนี่โอ้เพียวหลงมุดจี้กะช่วยกัน นะครับแต่ห้ามเผานะ เผาบ่ได้นะวันนี้จับนะ พอนั้นบ่ได้นะ เออจริงๆมันน่าจะเผาก่อนหน้านี่แล้วตอนนี้เผาบ่ได้แล้วนะปอหลวงเอาไปไว้ซุมไว้ที่ไหนรวมไว้ก่อน เออนะเพราะฉะนั้นอันนี้คือ ที่เขาจะดำเนินการเนาะอ่าเพราะฉะนั้น หมู่บ้านควาย เดี๋ยวไปอู้กันเหตุกรรม เดี๋ยวตอนนี้เขายังฮื้อเปิ่นอู้กันก่อนเปิ่นเจตนาคนตีเลี้ยงควายผมหันแล้วเปิ่นก็ตั้งใจนะตกที่ไหนเปิ่นก็เพี้ยวแต่บางทีมันหมด ถูกครับต่อไปอาจจะต้องมีธรรมนูญละว่าถ้าคุณจะมาอยู่ตั้งไหนนี่ก็บ่ต้องออกไปตั้งนอกแล้วก็ขี้เพ้อเพราะเดี๋ยวเขาจะได้ถนนเป็นเมืองท่องเที่ยวแล้วถ้าจะเลี้ยงไหนก็เลี้ยงไหนปลูกหญ้าปลูกอย่างขี้ควายดินบดีก็ขี้ควายเขานะจากที่เขาไปขายเขาก็มาปลูกทำลุงดินปลูกหญ้าปลูกอะไรอย่างปศุสัตว์มาส่งเสริมก็คือกินนี่ส่วนคนที่เปิ่นจะเอาไปเลี้ยงนอกก็เลี้ยงนอกก็ต้องเอาข้ามไปข้ามมาเนี่ยผมก็ได้รับ การร้องขอมาเยอะอยู่แต่ตอนนี้ก็เลยผมมีโอกาสมาอู้วันนั้นก็ได้บอกทางกลุ่มควายเบื้องต้นละผมฝากกลุ่มควายแล้วเดี๋ยวเขามาจัดธรรมนูญกันทำกรรมหนึ่งเนาะเพราะตอนนี้มันกำลังขุดกำลังแปลงกันอยู่มันอาจจะมาได้เรียบร้อยหมดเถอะแต่เอาเป็นหลักการจะอีกก่อน เนาะครับเนาะอ่ะ
ท่านนายอำเภอครับ
โอเคครับ
ถึงเมื่อกี้เห็นนายอำเภอพูดเรื่องผามควายก็ดีแล้วครับผมผมอยากจะรู้ว่าหลังจากที่เรารื้อผามควายไปแล้วเนี่ยพื้นที่ตัดหันเนี่ยเอ่อนายอำเภอมีโครงการที่จะทำอย่างกับพื้นที่ผามควายเก่าหรือเปล่าครับ
คือตอนเนี้ยหมู่อ่าวันก่อนทางกลุ่มหมู่เนี่ยกับชลประทานเปิดจะถมดินเนาะเปิดจะถมดินแล้วก็ยาวลงมานะครับเพื่อมันเป็นเชิงท่องเที่ยวแล้วก็กลุ่มน้ำปูเนี่ยเดิมทีเปิดจะอยู่ที่หมู่บ้านควายตัดหน้าติลานหันแต่เปิ่นมองว่าถ้าอันมาพอเอ่อน้ำปูมันก็เหม็นขี้ควายมันอยู่ด้วยกันบ่ได้อ่ามันเขาก็มีพื้นที่เพราะว่าในนี่มันจะเป็นเชิงอนุรักษ์อยู่แล้วมาก็คือมันเป็นสเต็ปด้วยกันเลยเห็นหมู่บ้านควายเรามาเจอน้ำปูเพราะน้ำปูปุ๊บมันจะริมน้ำนี่ต้องเที่ยวให้งาม ต่อไปอาจจะเอาไม้พงไม้ไผ่มาแปลงเป็นซุ้มอย่างให้เปิ้นกินน้ำปูจิ้มอย่างก็ว่าไปถูกครับเชิงอนุรักษ์นะบ่จะทำร้าย แล้วหลังจากนี้ก็จะเป็นเนี่ยกะเรื่องปลาเรื่องอเมซอนกาแฟอย่างเนี้ยรถถีบเรือคายักอย่างเนี้ยเขาจะทำจี
ครับที่ผมถามที่ผมถามนี่เพราะว่าเอ่อจากที่ผมเดินสำรวจกับอันเขตห้ามล่านะครับ
นะครับ
มันจะมีพื้นที่ที่อ่านกแควกที่ชาวบ้านเรียกว่านกนกอย่างว่านก นกควักครับ มันจะมีอยู่มุมตรงใกล้ๆตรงนี้ครับ มันจะมีนกเป็นฝูงประมาณห้าร้อยถึงหนึ่งพันตัวครับ คือเอ่อในความเป็นห่วงของผมในเรื่องของตรงนี้คือว่า ตอนเนี้ยเขตห้ามล่าจะพยายามสนับสนุนเอ่อการท่องเที่ยวในการดูนกตัว อ่าจุดเนี้ยก็เป็นแหมจุดหนึ่งครับที่ทางเขตห้ามล่าเล็งไว้ว่าถ้า เอ่อฮื้อชาวบ้านนะครับ มีส่วนร่วมในการทำท่องเที่ยวในการดูนก จุดนี้ก็เป็นจุดชมนกได้แหมหนึ่งจุดที่สำคัญตัวนะฮะ
อ่ะโอเคเห็นด้วยเดี๋ยวให้หัวหน้าเขตห้ามล่ามาประสานกับกลุ่มเลย
ครับ
ไม่ใช่มาดูแค่น้ำปูมาดูนกด้วยเห็นตัวยังยิ่งเลยเคยอู้กับหัวหน้าเขตห้ามล่าละมันมีปัญหาในหลักการ
ครับ ครับ ครับ
คือบูรณาการทรัพยากรทั้งหมดอยู่เนี่ยที่มีอยู่คือมันเป็นไปตามระเบียบกฎหมาย
ครับ
ของเขตห้ามล่าตัวเหมือนกับที่เราทำประมงตะกี้กะอันนี้ก็เป็นไปตามระเบียบกฎหมายของประมงตัวเขตห้ามล่าตัว ระเบียบกฎหมายเราต้องยึดแต่สำคัญที่สุดหลักการมีส่วนร่วม สำคัญ อย่าเอาแต่ระเบียบกฎหมายมาใช้กับพี่น้องโดยบ่มีหลักการมีส่วนร่วมแล้วมันจะไม่ได้ผล
ครับ
ถูกไหมครับ กฎหมายกฎหมายอย่างเดียวนี่บ่มีทางหรอกชาวบ้านบ่เอาตัวจบ ถูกไหมครับก็ลองบ่มีหมู่เฮานั่งนี่ช่วยอนุรักษ์นี่หรอกประมงเดี๋ยวเพิ่นก็ปิกบ้านเพิ่นแล้ว ใครจะมาเฝ้านี่เดี๋ยวนายเผลอก็ปิกบ้านแล้วพอสตังค์หมดแล้วสาวบาท แม่แรงก็ต้องไปกินข้าวกับเมียแล้ว ถูกไหมครับเพราะสตังค์มันหมดบ่จิได้อยู่นี่แต่คนอยู่ที่นี่คือเห็นก็ จะได้ช่วยกันอนุรักษ์แต่ถ้าบ่ฮื้อเปิ่นมีรายได้เลย จะใจคำหยาบก็บ่ดีเนาะ จุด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 ไผจะมายะฮื้อ อู้ถูกใจก็แม่ อืมถูกก็ครับเพราะฉะนั้น
เออไม่เดียวนี่ทั้งน้ำปูทั้งทุกอย่างค่ะใครได้ไฟลงมาเนี่ย
อ่า
แดงเนี่ย
เอาอีเรื่องไฟเนี่ยท่านนายกสมบูรณ์เปิ่นพยายามจะผลักดันอยู่แล้วแต่ปัจจุบันไฟหนองสายยังบ่มาเตือแก้ไขด้วยโซลาร์เซลล์ เดี๋ยวบ่เป็นหยังกลุ่มน้ำปูเลี้ยงให้งามจัดให้เป็นท่องเที่ยวแล้วเดี๋ยวเฮาหางบประมาณถึงพลังงานก็ดีเนาะฝากท่านนายกกับเปาโสไว้ท้องถิ่นไว้ตัว เอาโซลาร์เซลล์เหมือนเนี้ยเอาไปวางให้กลุ่มน้ำปูเพิ่นเหียจุดหนึ่ง เนาะแต่สำคัญที่สุดที่ผมขอกลุ่มน้ำปูคือ ต้องอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมตัวปัจจัยปล่อยน้ำเฟกว่าบ่มีสิ่งแวดล้อมนี่บ่เอานะ เดี๋ยวจะให้ทางเขตห้ามล่ามาช่วยพอตัวอันในวันนี้ G.Folk เป็นตัวแทนเขตห้ามล่ากิจกรรมทั้งหมดเนี่ยผมขอให้เขตห้ามล่ามารวมตัว มันจะได้เป็นไปตามระเบียบกฎหมายแล้วก็อันใดที่บ่ถูกต้องบ่ถูกควรก็มาบอกเขา บ่ใจเฮาแย่ไปแล้วแล้วก็มาบอกเขาบ่เอานะ ถูกก็ครับแม่เออเนาะอ่าฝากหัวหน้าเออ่ะโอเควันนี้ก็คงจะมีเมื่อกี้จะเที่ยงแล้วเดี๋ยวเขา หมอกป่าปล่อยป่า ถูกป่ะครับ อ่าปล่อยในกระชังก่อน แล้วก็เดี๋ยวอ่าทำกิจกรรมร่วมกันนี่แล้วก็ เดี๋ยวฝากปอกำนันท่านนายกแล้วก็กลุ่มวิสาหกิจต้องหารือกันต่อ แต่จะหารือกันวันใดอะนะ เออเดี๋ยวต้องมาช่วยเปิ้น เออ โอเคป่ะครับ อ่าพ่อหลวงจะหารือวันใด ทานมดหรอบ่เฮ้ย กูจะทานมด ขออภัยนะครับบางทีอาจจะอู้มันจะอาจจะ รุนแรงไปหน่อยนะแม่เพราะผมเป็นคนเมือง ชอบจะอี้แหละเข้าถึงดีแหละ เออบู้ดีเออแต่ทุกอย่างต้องอยู่ภายใต้ระเบียบกฎหมายนะแต่ผมบอกให้กฎหมายมันเหนือกว่าทุกอย่างเนาะกฎหมายต้องอยู่กับพี่น้องชาวบ้านได้เพราะกฎหมายจริงๆก็สร้างจากมนุษย์เฮานี่แหละ เออต้องให้อยู่ด้วยกันได้แล้วจะเกิดการอนุรักษ์นะครับ โอเคนะครับ อ่ะถ้ามันมีอย่างประมง
จะขออนุญาตเพิ่มเติมขออนุญาตแนะนำเจ้าน้อง น้องเน็ตค่ะจากศูนย์ป้องกันลำปางเจ้าเป็นเจ้าหน้าที่ตีดูแล
จะมาประจำอยู่นี้
เจ้า บ่อยๆค่ะ
อ่าตบมือให้น้องเน็ตหน่อย อ่า มีแฟนหรือยัง โอ้นึกว่าผมมีเตอเดี๋ยวจะคือปวดหลวงเซาะมาใส่
นอกจากนอกจากอันนี้แล้วของหน่วยงานของกรมประมงเองมีชุดเพาะฟักเคลื่อนที่เจ้า
ครับผม
สำหรับถ้าทำไม่แล้ว ตกป่าอย่างแล้วเขาก็จะมาเพาะเพาะที่นี่เลยนะคะนายเพาะแล้วก็ปล่อยเพาะแล้วก็ปล่อยสำหรับพื้นที่หนองเล็งทรายตรงไหนที่มีพื้นที่ความพร้อมเนาะมีไฟ มีอย่างเงี้ยค่ะสามารถ ใจบริการรถโมบายของเขาได้เจ้า
ก็คือจี้ครับวันนั้นประมงไปเจอผมละว่าต่อไปเพิ่นจะมีรถโมบายมาเพาะมาอะอย่างกระชังเนี่ย พี่น้องหมู่เฮาต้องช่วยกันเนาะอ่าต้องช่วยกันอนุรักษ์อนุรักษ์ตัวนะครับก็เดี๋ยวไปว่ากันอันนี้ป่ามาแล้วกะ อ่าป่ามาถึงละนะครับก็คงจะถึงเวลาที่เขาจะได้ทำบุญปล่อยป่า รับพี่น้องที่นั่งตั้งนอกแล้วบอกมาวันนี้เดี๋ยวอ่าเสร็จแล้วต้องช่วยกันอนุรักษ์แต้ๆนะครับเนาะแต่ผมเชื่อว่าถ้าเปิ้นได้กินได้ใจเปิ้นตึงอนุรักษ์ อันนี้เป็นหลักการง่ายๆเลย ง่ายขนาดนักอ่ะเหมือนบ้านเฮาอ่ะเฮาพอโน่นนู่นนี่ ถ้าเฮาได้กินได้ใจจะได้เฮาก็ตึงรักษาแต่อันใดที่เฮาบ่ได้กินได้ใจมันตึงบ่พอ นะครับ อาประมงตอนนี้เดี๋ยวเขาจะไปมอบตั้งใด
มอบตั้งแต่ละกะเดี๋ยวไป อันนี้มา
แล้วก็ไปมูไปปุ้นเนาะ
เจ้า
อ่าโอเคตะกี้ลองนายกประแฟกว่าไหน
เดี๋ยว
ครับผมก็
รอฮันละอ่าโอเค
เป็นข้อมูลที่เราได้ฟังไปพร้อมๆกันในคลิปนี้นะครับก็ท่านนายอำเภอก็ได้พูด
พรุ่งนี้เก้าโมง อากาศเจิญ ท่านรองนายกเนาะกับหัวหน้าแอมมาจัดการกำเดีย
ให้ ชาวบ้านได้เข้าใจแล้วแล้วก็ผมก็มีคำถามที่
พรุ่งนี้มาช่วยเปิ้นเก้าโมง เออ
ถามเพื่อให้ชาวบ้านที่บ่ได้เข้ามาร่วมประชุมได้ฮู้ได้หันได้เข้าใจตัวหลายๆคนก็ฝากผมถามมาตัวนะครับเนาะก็
โคโสมาช่วยเปิ้นได้ก็ เออพรุ่งนี้วันเสาร์เว้ย เอามาเป็นยังเฮ้ออ่าท่องเที่ยวมาอู้กันกลุ่มก่อน
ถือว่าได้คำตอบ มาละบาง บางคำถาม
สำคัญคือ ผลประโยชน์นะ
ก็ได้คำตอบที่ชัดเจนละบางคำถามก็
อันนี้สำคัญที่สุด
ต้องเก็บไว้ให้
มันจะพิษกันเรื่องนี้นะ
ทีมของ
เนาะโอเคครับถ้าผมมีอย่างแล้วเดี๋ยวไปปล่อยป่าด้วยกันขอบ
วิสาหกิจชุมชนสันสลีเปิ้นได้ ไปฮื้อข้อมูลแหม ฮื้อข้อมูลแหมรอบหนึ่งนะครับเนาะ ก็ถ้าจะได้ผมก็จะพยายาม อ่า ติดตามข้อมูลมาประชาสัมพันธ์ให้พ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอแม่ใจ ได้ทราบกันเป็นระยะระยะนะครับผมแต่ตอนนี้คงจะถึง เวลาที่เอาป่ามาปล่อยกันแล้วนะฮะ เนี่ยมีการรับมอบป่ากันก่อนนะฮะ